ค่ะ จากตรงนี้ เอาใครจะมากอดเต๋าเขายกมือ คชาแล้วกันวิ่งมากอดมา ไม่ต้องมาทุกคนนะเดี๋ยวเหยียบคุณยายบี้
<laughs>
จริงๆที่มันจะเยอะกว่านี้นะแต่ว่า เพราะฉะนั้นเนี่ย แค่เย่อะไรกันตรงนั้นนะแล้วหนึ่งคนมาแล้วก็ แพรวมาเก็บกระเป๋าไปนะคะ เอาครูอยากให้คิว
เธอไม่ต้องไปไหนทั้งนั้นแหละ
ฟัง
แค่7 คนเอง เดี๋ยวครูจะลงขันกับครูทุกคน เลี้ยงพวกเธอเอง
คชาไม่ทันละมันไกลไป
ยายช้ามากเลยลูกไป ไปนั่งรวมกันตรงนู้น
ไม่ทันละเดี๋ยวก่อนคชาไกลไปเอาจอยแล้วกันใกล้ๆนะ
อย่าชง
นี่มาลูบหัวอะไรก็ได้ทำอะไรก็ได้แบบ
ก่อนเลย
นะ
ก่อนเลย
เอายายเร็วหน่อยนะยาย
ยาย หนืดมากเลยยาย
อ้อมหน้าได้ค่ะ ยายอ้อมหน้าเพราะมาตรงนี้มันจะมีที่ลูกจริงๆเขาอยู่นอก stage จริงๆเต๋าอยู่นี่อ่ะเต๋าออกมาเต๋ามาเต๋าไม่ได้อยู่นี่นะเต๋าอยู่นี่ฮะมันจะมีไอ้ตรงที่เธอฟังคอมเมนต์กันนะตรงนั้น
ใช่
ฮะมันจะอยู่นอก stage เรานอกบ้านเรา
ไม่ต้องไปไหนทั้งนั้นแหละ แค่7 คนเอง เดี๋ยวครูจะลงขันกับพวกครูทุกคน เลี้ยงพวกเธอเอง ไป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 นั่งรวมกันตรงนู้นนู่น ไป มา